พามาดูต้นโหระพาของเราจ้า ต้นนี้นะคะ ปลูกจากกิ่งที่ได้ซื้อกับข้าวมาจากตลาดนะ แล้วก็เอามาชำไว้นะคะ ชำไว้ในน้ำเนาะ แล้วก็พอออกรากก็เอามาปลูกลงกระถางนะคะ ต้นนี้ปลูกในกระถางเล็กๆเองค่ะ เขาใหญ่มากเลย เกือบเมตรเลยค่ะ แล้วพอเขาโตแบบนี้นะคะ เราก็ต้องหมั่นมาเด็ดเวลาเขาออกดอกแบบนี้นะคะ เด็ดให้หมดเลยไม่งั้นพอพอไม่เด็ดเนี่ย ก็จะแก่ตายไปเลยนะคะเนี่ย นี่เราเด็ดไว้ก็เลยอยู่ได้นานหน่อยนะคะ ไม่ให้เขาออกดอกนะคะ พอเด็ดแล้วใบเขาจะแตกออกมาเต็มเลยค่ะ แต่ว่ายิ่งเด็ดก็ยิ่งมีดอกนะคะเพื่อนๆ เด็ดให้หมดเลย เด็ดไม่ค่อยทันนะคะ ออกดอกเร็วมากเลย แต่ถ้าเราไม่ขยันมาเด็ดเนี่ย เราก็จะเสียต้นนี้ไป มันจะแก่จะแห้งไปเลยค่ะ เหมือนกะเพราอะค่ะ แป๊บๆก็ตายอีกแล้ว พอเขาปล่อยให้เขามีดอกเยอะๆค่ะ แป๊บๆก็ตายไปเลยนะคะ เด็ดให้หมดเลยค่ะ ปล่อยไว้ไม่ได้ค่ะ ยิ่งปล่อยไว้ก็ยิ่งแบบ โอ้ยมดเยอะด้วยค่ะ หน้าฝน เมื่อวานฝนตกแรงมากค่ะ มดกัดค่ะ <laughs> เด็ดกันต่อเลย ตรงนี้เราปลูกแดดไม่จัดเท่าไหร่ตรงนี้เขาจะอยู่ได้ บางจุดที่แดดจัดจะออกใบเหลืองๆ เหลืองๆแก่นๆนะคะ ตรงนี้มีแดดแต่ว่าไม่ได้เต็มวันมากค่ะ ครึ่งวัน ออกเร็วมากเลยค่ะ แล้วเผลอแป๊บเดียวออกมาพรึบแล้ว แล้วก็โตเร็วมาก ดอกเต็มไปหมด เอามือเด็ดออกง่ายๆเลยค่ะ ดอกเล็กๆแบบนี้แป๊บเดียวก็เป็นช่อใหญ่แล้ว เด็ดให้หมดเลยค่ะ โหระพาเราจะได้มีใบสวยๆให้เก็บกินตลอด ตอนนี้มันใหญ่เร็วมากเลยเพื่อนๆ เรารดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็น ปุ๋ยก็ไม่เคยให้เขาเลยค่ะ แป๊บๆก็โตละ ใหญ่สูงเร็ว กลัวมดค่ะ ตามพื้นเนี่ยเมื่อวานฝนตกแรงค่ะ มดจะขึ้นมาเต็มเลย มด มดที่มันกัดคันๆ มดคันไฟอะค่ะ กัดคันๆไปหลายวันเลย นี่ นี่เนี่ยค่ะ ถ้าปล่อยไว้มันก็จะออกแบบขาวๆแบบเนี้ย อันนี้เราเด็ด เด็ดบ่อยมากมันก็เลยแบบไม่ใหญ่ โอเคค่ะ เพื่อนๆปล่อยไว้หรือเด็ดกันคะ ลองเด็ดดูนะเพื่อนๆ มันจะงามจะมีโหระพาใบสวยๆทานตลอดเลยค่ะ นี่ค่ะ โอเคแล้วค่ะ ถ้าขึ้นอีกเราก็จะมาเด็ดประจำเลยค่ะ